เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ชื่อผุษดีเจริญวัยเจตนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฉงค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นยิ่งบุญ ปีนี้เป็นปีที่สิบของการเป็นจิตอาสาค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทนะคะค่ะ ก็ตอนลาออกจากงานนะคะทำงานอยู่ที่สำนักงานสอบบัญชีนะคะ ก็เป็นสำนักงานสอบบัญชีซึ่งก็คือมีสาขาทั่วโลกนะคะทำงานอยู่สิบเจ็ดปีก่อนจะลาออกตอนลาออกเนี่ยอยากมาเป็นจิตอาสาที่ใดที่หนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็บังเอิญว่าทางอาจารย์หมอเขียวเนี่ยมีหลักสูตรเจ็ดปี ตอนนั้นก็ยังหวั่นไหว ไม่มั่นคงมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าการที่เรามาผูกมัดอะไรอยู่กับตั้งเจ็ดปีเนี่ยน่าจะทำให้เรามั่นคงกับการเป็นจิตอาสา ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าทำพันธสัญญาไว้ก่อนดีกว่า น่าจะปลอดภัยให้เรามั่นคงกับทางที่เราคิดแล้วแหละว่าดีแต่เรากลัวใจเราจะไม่ไหวนะคะ ก็เลยสมัครหลักสูตรเจ็ดปีตอนนั้นค่ะ แต่วันนี้ก็ยังอยู่กับตรงนี้นะคะค่ะ
ตกลงหลักสูตรเจ็ดปีนั้นจบหรือยังคะ
จบแล้วค่ะเออหลักสูตรเจ็ดปีตอนนั้นใช้ชื่อว่านักศึกษาแพทย์วิถีธรรมหลักสูตรเจ็ดปี แล้วก็พัฒนามาเป็นอริยปัญญาตรีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จบกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นี่โอ้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นขออภัยนะคะ
<laughs>
นะคะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เรียนอริยปัญญาโทค่ะ แต่ยังไงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าทุกทุกท่านตรงนี้ก็คือเพื่อนร่วมสถาบันค่ะ ท่านจะเรียนหลักสูตรสิบวัน
ค่ะ
หลักสูตรหกเดือน หรือหลักสูตรเจ็ดปีนะคะ ทุกท่านอยู่ในเขาเรียกอะไรนะรั้วเดียวกันนะคะ สถาบันวิชชารามค่ะ
ค่ะท่านต่อไปก็เพื่อนนักศึกษาด้วยเหมือนกันนะคะอ่าพี่หมอการดาศักดิ์สอนชัยค่ะเดี๋ยวพี่หมอการดาจะมาบอกว่าอยู่รุ่นไหนบ้างนะคะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อการดานามสกุลศักดิ์สอนชัยค่ะ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เอ่อเป็นจิตอาสา แพทย์วิถีธรรมมาปีนี้ก็เป็นปีที่เก้านะคะ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สังกัดภาคเหนือสวนป่านาบุญแปดนะคะ อาชีพเดิมก็ เป็นเริ่มต้นรับราชการเป็นเป็นข้าราชการนี่แหละค่ะในทบวงมหาวิทยาลัยก็ตั้งต้นเป็นตำแหน่งอาจารย์สี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในแวดวงการศึกษา แต่แล้วก็มาเกษียณอายุราชการหลังจากที่รับราชการได้ทั้งหมด น่าจะสามสิบห้าปี เพราะว่าเรียนแพทย์แล้วก็ต่อผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ กว่าจะจบนี่ก็ใช้เวลาทั้งหมด เอ่อเก้าปีนะคะเก้าปีบวกกับฝึกด้วยก็คือสิบปี เพราะฉะนั้น <coughs> ก็มาตั้งต้นรับราชการ อายุราชการจนต่ออายุเกษียณราชการอีกสี่ปีก็คือทั้งหมดสามสิบห้าปีนะคะที่อยู่ในแวดวงของการสาธารณสุขแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันค่ะแต่ว่ามารู้จักกับแพทย์วิถีธรรม ด้วยด้วยความสนใจ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของธรรมะนะคะแล้วก็ได้มา เอ่อเป็นผู้เอ่อ ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานี่แหละค่ะตั้งจำได้เลยว่าตั้งแต่แรกก็พอเข้ามาก็จะได้รับการ ไว้วางใจค่ะให้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรต่างๆนะคะก็วิชารามนี่ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งแรกๆนี่ไม่ได้คิดอยากจะเรียนนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าโอ้ยอายุป่านนี้แล้วก็เจ็ดปีนี่จะอยู่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จะจบ แต่ว่า พอพอเอ่ออยู่ในหมู่ในกลุ่มเข้าไปนานๆนะคะเอ่อพลังพลังร่วมค่ะพลังดูด ดูดดึงก็ทำให้ก็สมัครเรียนจนกระทั่งก็จบมาพร้อมๆกับ หลานๆลูกๆน้องๆนะคะก็และก็ปัจจุบันก็ยังเรียนเรียนต่อนะคะก็รุ่นเดียวกับพี่น้องที่กำลังนั่งอยู่ ในห้องนี้นี่แหละค่ะก็คือดรเชงแล้วก็ดรนิดหน่อยนะคะ ก็มีชื่อทางธรรมเหมือนกันนะคะในฐานะที่ อยู่ในแวดวงของแพทย์วิถีธรรมก็ชื่อเย็นพรพุทธค่ะแต่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยนำเอามาใช้เท่าไหร่นะคะเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานยังไม่ค่อยคุ้นชื่อใหม่ค่ะ เบื้องต้นก็ขอแนะนำตัวเองแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะค่ะยินดีได้พบกับทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ท่านต่อไปนี้จะเป็นน้องน้องน้อยนะคะ น้องน้อยที่จะมาช่วยเราบำเพ็ญในส่วนของงานที่เป็นรายละเอียดด้วยนะคะ ก็คือบันทึกข้อมูลที่นักศึกษาส่งการบ้านนะคะค่ะ น้องกุ้งประภัสสรค่ะ เชิญน้องกุ้งแนะนำตัวค่ะ
คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อประภัสสรวารีอายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่เจ็ดของสถาบันวิชชารามนะคะ เดิมเคยทำงานเกี่ยวกับ บัญชีอะค่ะ แล้วก็ทำมาประมาณ สิบเก้า ปีก็ออกมาค่ะ แล้วก็พอออกมาปุ๊บ ช่วงนั้นก็ยังไม่มีทำอะไร จนกระทั่งมีเพื่อนแนะนำให้มา เข้าค่ายของอาจารย์หมอเขียว แรกๆมาเข้าค่ายด้วยความเกรงใจอะค่ะ แต่พอเข้าครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็รู้สึกประทับใจ แต่ว่าในใจก็ยัง ยังไม่ ยังไม่เต็มที่อะค่ะ ก็หายไปหนึ่งปี แล้วหนึ่งปีที่หายไปก็ เกือบเสียชีวิต ก็เลยกลับมาใหม่ หลังจากกลับมาใหม่ปุ๊บเนี่ย ก็โรคที่เป็นเนี่ย ก็ ก็ดีขึ้นนะคะ คือตอนนั้น เป็นโรคที่ได้ยินเสียงในหัว แล้วก็ เอ่อ เตรียมตัวที่จะทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้ว หมอบอกว่า ถ้าสมมติตรวจเจอเนี่ย ก็เตรียมผ่าหัวได้เลย ตรงนั้นนะคะ ทำให้แบบตัวเองเนี่ย พอรู้ปุ๊บเนี่ยร้องไห้มาเดือนกว่า แล้วพอมาเป็น มาเข้าค่ายอีกรอบนึงอะค่ะโรคที่เป็นค่ะก็ค่อยๆหายไป หลังจากนั้นนะคะก็เลยเรียนนักศึกษาวิชารามจริงๆอยากเป็นจิตอาสาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าให้ทานข้าววันละมื้อพอได้ยินปุ๊บว่าทานข้าววันละมื้อกลัวมากเลยค่ะเพราะแต่ก่อนตัวเองเนี่ยทานทั้งวันนะคะทานจนแบบจุบจิบจุบจิบเรียกง่ายวันหนึ่งเนี่ยทานทั้งวันจริงๆอะค่ะทานจนแบบอ้วนมากแล้วอ้วนแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ้วนเป็นโรคก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคอะค่ะและช่วงที่มาใหม่ๆเนี่ย ตัวเองก็ปฏิบัติได้แบบแย่มากมาเดือนนึงบางทีพยายามมาทุกเดือนเดือนละห้าหกวันบางทีมาเดือนนึงแล้วก็หายไปสองสามเดือนพี่น้องก็เรียกอะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าหมู่มิตรดีดีตรงนี้ค่ะก็เรียกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ค่ะก็จะบอกว่าหนึ่งปีหลังอะค่ะที่อยู่ตอนนี้ก็ถ้าอยู่มาได้เป็นจิตอาสาเนี่ยก็หกปีจะบอกว่าปีนี้อะค่ะเป็นปีที่รู้สึกว่าสนิทสนิทกับพี่น้องมากกว่า ห้าปีที่ผ่านมาค่ะจะบอกว่าสื่อออนไลน์อะค่ะทำให้เราปฏิบัติได้มากกว่าที่เราเจอหน้ากันอีกอะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนมาเจอหน้ากันก็จะมีภารกิจตามฐานงานต่างๆนะคะ ที่เรามาเจอหน้ากันก็จะเป็นค่ายพระไตรปิฎก ซึ่งเมื่อก่อนก็จะมี อ่า อย่างมากก็ ปีละ สามสี่ ครั้งนะคะ นี่อย่างมากแล้วนะคะ นี่เรามีค่ายพระไตรปิฎกเดือนละสองครั้งนะคะ นี่เป็นความพิเศษ ดังนั้นพี่น้องที่เข้ามาเรียนใหม่นะคะ ท่านมี high speed มานะคะ เพราะว่าได้เข้าค่ายพระไตรปิฎกโอ้โหต่อเนื่องกันเยอะมาก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับพวกเราไปเข้าค่ายก็จะเป็นค่ายสุขภาพธรรมดาก่อนนะคะ แล้วพวกเราก็พากัน บำเพ็ญในฐานงานต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมา เจอกันแบบอยู่ในค่ายไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในค่ายออนไลน์เนี่ยเราเจอกันแล้วก็เจอพร้อมๆกันด้วยทีละเป็นร้อยท่านนะคะ ในวันนี้เรามาส่งการบ้านนี้ก็คือนักศึกษาที่เรียนสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรนะคะ เรามีหลักสูตรเริ่มตั้งแต่หลักสูตรประกาศนียบัตร ค่ะ จริงๆแล้วจะจะเอ่อก่อนหลักสูตรประกาศนียบัตรจะมีหลักสูตรพื้นฐานก่อนนะคะ ก็คือ การอบรมในหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก หรือเข้าค่ายพระไตรปิฎกระยะเวลาสิบวันก่อนนะคะ จากนั้นท่านที่เข้ารับการอบรมสิบวันนี้แหละ มีความประสงค์ที่จะ รับประกาศนียบัตร ด้วย อาจารย์หมอเขียวก็เลยมีกำหนดระยะสั้นสุดก็คือหกเดือน หกเดือนทำยังไงล่ะ หกเดือนถึงจะมาเจอกัน แบบไหนทุกวันหรือเปล่านะคะ ก็เลยกำหนดแบบนี้ค่ะ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาร่วมในการส่งการบ้านนี่แหละ เราจะจัดเวลาให้ส่งการบ้าน สี่ วันนะคะ หลังจากที่ หลังจากที่เราจบค่าย สิบ วันแล้ว มีเวลาส่งการบ้าน สี่ วันนี้ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วเราจะบันทึกข้อมูลให้ท่าน สอง วันนะคะ นับให้ สอง วัน แต่ประโยชน์ตนนะคะ คือการมา สิบ วัน อ่า สี่ วันนี้เป็น อ่า ถ้าเข้ามาได้ทุกวันจะได้ประโยชน์ตนได้มาฟังเพื่อนส่งการบ้านด้วย แล้วเราก็จะนับรวมกัน เดือนหนึ่งเรามีค่ายพระไตรปิฎก สิบ วันนี้สองครั้ง ดังนั้นเราจะมีช่วงหลังจากค่ายพระไตรปิฎก สี่ วันนี้อยู่สองครั้ง สองรอบต่อเดือนนะคะ เราก็จะได้วันเข้ามาส่งการบ้านแล้วรวมกัน สี่ วันต่อเดือน คูณกับ หก เดือนนะคะ สี่ วันคูณกับระยะเวลา หก เดือนหรือ หก ครั้งเนี่ยก็ หก เดือนนี่ก็รวมกันไปก็จะได้ ยี่สิบสี่ ครั้งนะคะ ยี่สิบสี่ วันที่พี่น้องเข้ามาร่วมกิจกรรม ทีนี้ ใน ยี่สิบสี่ วันเนี่ย บางช่วงเราอาจจะไม่ได้เข้าก็ได้ เดือนหนึ่งอาจจะได้ หนึ่ง วัน สอง วันอย่างนี้ เราก็ยืดเวลาไปได้นะคะ นับรวมให้ได้ ยี่สิบสี่ วัน นี่เราจะเรียกว่าหลักสูตร หก เดือน ดังนั้น ผู้ที่เรียนหลักสูตร หก เดือน อาจจะจบใน หก เดือนหรือ มากกว่านั้นก็ได้นะคะ แต่ไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ นี่คือกติกาของการเรียนหลักสูตร หก เดือน ซึ่งเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตร ยังไม่มีใครได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครได้ประกาศนียบัตรนี้มาเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มมาพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ รวมทั้งจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ ร่วมเรียนรู้ก็จะได้ประกาศนียบัตรนี้ไปพร้อมๆกับพี่น้องนะคะ แล้วเรามีอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือประกาศนียบัตรหนึ่งปี หลักสูตรนี้จะมีความเฉพาะว่าเราได้ร่วมมือกับวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะคะ สร้างหลักสูตรขึ้นมา แล้วก็มีพี่น้องที่จบหลักสูตรประกาศนียบัตรหนึ่งปีมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนรุ่นที่สองซึ่งอยู่ในเทอมที่สอง ดังนั้นพี่น้องที่เข้ามาใหม่จะยังไม่ได้มีสิทธิ์สมัครนะคะ ก็จะมีผู้เรียนอยู่ตอนนี้มีอยู่ หกสิบ ท่านนะคะ ซึ่งท่านก็จะส่งการบ้านเหมือนกันนี่แหละค่ะ มาส่งการบ้านกับเราเหมือนกัน และท่านก็เรียนวิชาตามหัวข้อของหลักสูตรด้วย ชื่อหลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชน การดูแลสุขภาพวิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่เป็นชื่อหลักสูตรหนึ่งปีค่ะ และอีกหลักสูตรหนึ่งหลักสูตรระยะยาวระดับปริญญาตรีนะคะ ถ้าเราเทียบกับภายนอก ก็เรียกว่าระดับปริญญาตรี แต่ว่า หลักสูตรของสถาบันวิชชารามเราเรียกว่าอริยปัญญาตรีนะคะก็มีระยะเวลาเรียนเจ็ดปีตอนนี้อย่างน้องกุ้งประภัสสรนี่อยู่ปีที่เจ็ดแล้วนะคะเข้าปีที่เจ็ดแล้ว ส่วน พวกเรานะคะพวกเราจบแล้วนะคะหลักสูตร พวกเรานี้หมายถึงอีกสามท่านเลยนะคะ ดรนิตยาพรดรผุษดีแพทย์หญิงการดานี่จบหลักสูตรอริยปัญญาตรีแล้วนะคะได้รับ ปัญญาตรีมาแล้วปัญญาบัตรมาแล้วค่ะแล้วก็กำลังเรียนอริยปัญญาโท หลายท่านนะคะพี่น้องที่ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมและเรียนจบอริยปัญญาตรีแล้วก็เรียนต่ออริยปัญญาโทนะคะทุกท่านก็จะมาร่วมส่งการบ้านด้วยกันค่ะแต่เราจะให้สิทธิ์น้องใหม่ก่อนนะคะส่วนใหญ่พี่ๆก็จะรอดูอยู่ว่าถ้าน้องถ้าน้องอ่ะหมดน้องยกมือแล้วพี่ๆก็จะมาต่อนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยน้องจะไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะคะน้องก็จะ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆนะคะช่วงท้ายๆชั่วโมงท้ายๆนี่จะยกมือกันรัวๆเลยนะคะดังนั้นเราก็เลยจะเสนออย่างนี้ว่าถ้ามองดูที่ยกมือเหลือ สามสี่ ท่านนี้พวกเราก็ยกต่อมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เราส่งสัญญาณว่าเหลืออีกสามสิบนาทีนะ <laughs> ตอนนั้นยกพึบๆเลยนะคะ ท่านใดที่รู้สึกว่าการที่เราจะส่งการบ้านนี้เรารู้สึกกลัว ไม่กล้าที่จะมาพูดนะคะเรามีวิธีการแก้ความกลัวด้วยความกล้านะคะ กลัวอะไรทำอย่างนั้นเลยค่ะตอนนี้ถ้ากลัวที่จะส่งการบ้านที่จะพูดนะคะให้ยกมือส่งมาเลย แล้วก็ดูซิว่าระหว่างกิเลสกับความดีที่เราจะทำเนี่ยอย่างไหนจะชนะกันนะคะค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราก็มีพี่น้องทางภาคกลางด้วยนะคะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมตัวแทนของภาคกลางก็จะมาร่วมรับการบ้านกับเราด้วยนะคะค่ะเชิญพวทกิ่งแก้วฉันมณีวัฒนาค่ะเชิญค่ะแนะนำตัวกับพี่น้องก่อน
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ ชื่อกิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะ อายุที่เอ่อจะบอกว่าอายุ ยี่สิบสาม ปีไม่ใช่ค่ะ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะนะคะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคกลางนะคะ สังกัดสวนป่านบุญเก้าค่ะ ก็กำลังศึกษาอริยปัญญาโทอยู่ค่ะ เป็นอดีตผู้ป่วย เอส แอล อี ที่ ทนทุกข์ทรมานกับโรค เอส แอล อี นะคะ สิ้นหวังหมดทางรักษาแล้วก็เตรียมตัวหาที่ตายค่ะ แต่ว่าบังเอิญโชคดีค่ะ ได้มาเข้าค่ายกับท่านอาจารย์หมอเขียวอะค่ะ ก็เลยพลิกพลิกชีวิตนะคะ ก็ผ่านมา สิบสี่ ปีแล้วใช้วิชาใช้วิชาสุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วยหลักแพทย์วิถีธรรมนะคะ มาเนี่ยด้วยความสุขค่ะแล้วก็ผันตัวมาเป็นจิตอาสาตั้งแต่สิบสี่ปีก่อนเลยอะค่ะมีความสุขนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะก็ยินดีนะคะที่มาได้ร่วมเรียนรู้นะคะในการรับการบ้านของพี่น้องไปให้ท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นพี่น้องเราที่เข้ามาได้ชีวิตใหม่จากการมาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรม แล้วก็เป็นหมอดูแลตนเองนะคะ จากนั้นก็เป็นหมอที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ ให้คำแนะนำผู้อื่นเอาไปปฏิบัติตามที่ตัวเองมีประสบการณ์มา แล้วก็ยังได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญกับแพทย์วิถีธรรมมาเนี่ย สิบสี่ ปีนี่เป็นเวลาไม่ใช่น้อยนะคะ เท่ากับว่าหลังจากที่คิดว่ารอวันตาย พอเกิดใหม่นะคะ ก็มาเกิดในแพทย์วิถีธรรมต่อเลยนะคะ ค่ะ ในช่วงต่อไปนี้เราก็จะให้เวลากับนักศึกษาเราส่งการบ้านแล้วนะคะ